คือมาถึงวันนี้แล้ววันที่ประชาชนเดือดร้อนขาดรายได้จนเป็นเหวลึกยากที่จะเติมเต็มแบบนี้เนี่ยทุกคนก็เสนอแนะแนวทางว่าทางออกทางรอดทางเดียวหลังจากที่เงินที่กู้มาแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ผลเราก็อาจจะต้องมีการกู้ครั้งต่อไปแต่ดูเหมือนกับว่าท่านก็ยังไม่กล้าที่จะกู้เงินมาเพิ่มให้ทันการทุกวันนี้จนถึงวันนี้ก็ยังไม่กล้าแก้กรอบเพดานหนี้สาธารณะเลยให้มันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพียงเพราะว่ากลัวจะโดนโจมตีทางการเมืองกลัวเสียคะแนนนิยมกลัวโดนเพื่อนล้อกลัวโดนเพื่อนล้อว่าเก่งแต่กู้เป็นนักกู้สู้สิบทิศไม่กล้ากู้ก็เพียงเพราะว่ากลัวว่าจะเสียอำนาจท่านประธานคะวิกฤตครั้งนี้มันหนักหนากว่าทุกครั้งและทางออกทางรอดจากวิกฤตนี้จากหุบเหวแห่งความตายของรายได้ประชาชนนี้ที่มันจะไม่มีวันถมเต็มและประชาชนก็จะลืมตาอ้าปากอีกครั้งหลังวิกฤตนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่มีมาตรการความช่วยเหลือมาตรการการอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากพอที่แม้ว่าจะถมเหวรายได้ของประชาชนได้ไม่เต็มอ่ะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้มันตื้นขึ้นมาได้ถึงแม้ว่าจะสร้างงานที่ดีที่สุดให้กับประชาชนไม่ได้แต่ก็เป็นงานที่จะประทังชีวิตแล้วก็รักษาครอบครัวของคนตัวเล็กตัวน้อยไว้ได้เราต้องมีงบประมาณที่ทำให้เศรษฐกิจที่มันจะฟื้นต้องฟื้นตัวแต่ว่าไม่ใช่ท่ามกลางกิจการที่ปิดตัวแล้วก็ เอส เอ็ม อี ที่จะต้องล้มหายตายจากเป็นกองพะเนินแต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่ยอมทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสี่ยงในทางการเมืองไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากรอดตายแต่ว่าประชาชนเองก็คงไม่นิยมถ้าถ้าคนกู้จะต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะว่าเครดิตของท่านมันไม่เหลือแล้วอ่ะความเชื่อมั่นก็ไม่เหลือแล้วอ่ะจากการละลายเงินกู้ในรอบแรกและท่านก็ยังไม่ยอมเสี่ยงที่จะกู้เงินเพิ่มเพียงเพราะว่าต้องการรักษาฐานอำนาจของตัวเองหวงตำแหน่งแล้วก็ยอมปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญกับวิกฤตตามยถากรรมเพื่อแลกกับการที่จะไม่ต้องโดนโจมตีทางการเมืองในเรื่องของการกู้แลกกับการนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปหัวหน้าพรรคดิฉันคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อภิปรายตอนไม่ไว้วางใจเมื่อตอนต้นปีว่าจะเลือกประยุทธ์หรือว่าเลือกประเทศถ้าวันนั้นเราเลือกประเทศเศรษฐกิจคงไม่ต้องรอฟื้นตัวจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือนานกว่านั้นประชาชนไม่ต้องมีแผลเป็นทั้งในใจแล้วก็แผลเป็นทางเศรษฐกิจที่ต่อให้ฟื้นกลับคืนมาได้ก็ไม่มีทางเหมือนเดิมหยุดขโมยอนาคตของประเทศเถอะค่ะตามปกติแล้วการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไม่ได้มีการเสนอแนะนะคะแต่วันนี้ดิฉันขอเสนอแนะแนวทางตามระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกันค่ะที่จะขอเสนอต่อท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะสไลด์ค่ะรัฐมนตรีของประเทศมองโกเลียค่ะลาออกเพราะประชาชนประท้วงเพราะว่าจัดการโควิดไร้ประสิทธิภาพนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียค่ะลาออกเพราะว่าแอบตกลงซื้อวัคซีนจากสหภาพยุโรปวัคซีนรัสเซียที่สหภาพยุโรปไม่รับรองรัฐมนตรีอิตาลีก็ลาออกค่ะหลังจากถูกวิจารณ์ว่ารับมือโควิดไม่ได้จนพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว แหมน่าสนใจนะคะนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียค่ะก็ลาออกเช่นเดียวกันเส้นการจัดการโควิดที่ล้มเหลวค่ะแต่นั่นน่าอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่พลเอกประยุทธ์เลือกนะคะทางเลือกสุดท้ายค่ะนายกรัฐมนตรีของสวีเดนค่ะพ้นจากตำแหน่งเนื่องมาจากว่าพ่ายโหวตการอภิปรายไม่ไว้วางใจขอบคุณค่ะ